กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ กลุ่มของเรากลุ่มส้มโอค่ะ มีสมาชิกดังนี้นะคะหนึ่งนางสาวสุดารัตน์บุญเฟืองค่ะ สองดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์เพชรรางค่ะ
ปัจจุบันนะคะ ยาสมุนไพรได้เข้ามามีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวัน จนทำให้มีความสำคัญประโยชน์และคุณค่าของคุณยาสมุนไพรลดลง ปัจจุบันยาสมุนไพรกำลังเป็นที่สนใจของคนไทยทั่วไป รวมทั้งนานาชาติประเทศเกือบทั่วโลก ซึ่งในปีหนึ่งหนึ่งมีการนำยาและเวชภัณฑ์เป็นเงินมหาศาล สมุนไพรนอกจากใช้เป็นยาแล้ว บางชนิดยังใช้ประโยชน์ในการทำอาหารได้อีกด้วย ในขณะเดียวกันก็สามารถใช้แก้ท้องอืดหรือท้องเสียชนิดที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อและยังใช้สามารถเป็นยาขับลมได้อีกด้วย รายงานเล่มนี้นะคะ ได้ให้รายละเอียดความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร การใช้ยาสมุนไพร ว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไร พืชสมุนไพรส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นยาได้ วิธีการปลูกและการบำรุงรักษาพืชสมุนไพร กระเทียมสดกับกระเทียมแห้งมีคุณค่าเท่ากันหรือไม่ เช่นนะคะ กินกะเพราช่วยขับลม ข่ารักษาโรคผิวหนัง น้อยนารักษาเหา ขมิ้นชันยารักษาโรคผิวหนัง ก้านพลูยาแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ดาวเรืองยาแก้ท้องปวดฟัน ปลาไหลเผือกลดไข้ และมะขามแขกยาระบายค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากการทำรายงานในครั้งนี้นะคะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและการนำพืชสมุนไพรที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา มาใช้รักษาโรคที่เกิดขึ้นกับเด็กนะคะ นอกจากนั้นยังได้ทราบขั้นตอนวิธีการทำรายงานที่ถูกต้องนะคะ รวมทั้งวิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษ และการเขียนเนื้อหาที่ใช้ในการอ้างอิง ตลอดจนวิธีการเขียนบรรณานุกรมที่ถูกถูกต้องค่ะ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอ